วิธีเฮ็ดนี่
นี่ก็มีน้ำจิ้ม
อันนี้
น้ำย
น้ำยำ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
มีแห้งค่ะ พี่น้องเอ้ยซื้อไปเถอะค่ะบ่ต้องไปตามปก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 ให้มันเมื่อยซื้ออันนี้ไปแล้วก็ จำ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 โอ้ยมีแห้งค่ะ พี่น้องซื้อไปเลยค่ะแซ่บแซ่บ
สรุปขายมีกินแล้วเอาไปกินกับข้าวร้อนช่วยๆนะ
จริงผี
ปั้นเลยปั้นเลย
ผีชอบมาก
ร่อยกว่าป้าเลย
ลอยพี่กินทุกวันพี่ได้กินทุกวันแล้วคือทำไง
หนูว่าพี่ไม่ต้องพูดพี่ไม่ต้องพูด
ตามพี่มาดูพี่มาเดี๋ยวพี่ผีพามาดูอันนี้น้ำยำ
ไปอยู่สุพรรณแล้ว
น้ำยำน้ำยำ
ถือว่า
น้ำยำ
สุพรรณแล้ว
มาคิงคุงคิงอับซี ถือไม้ถือไม้เลย
ไปเลย
อ่ะ มิน
ครับ
เนี่ย
นี่ใช่ไหมคะ
พี่จะบอกให้เดี๋ยวเรามาเทน้ำยำให้ดูไก่ๆกัน
วิธีทำกับข้าวไม่ยากอะไรนะคะ
ไอ้ภาษาบ้านเกิดคุณสิ
เอาภาษาผู้ไทยหรือภาษาลาว วิธีเฮ็ดกับข้าวบ่ยากอีหยังเด้อค่ะพี่น้องนี่เฮาเตรียมอุปกรณ์มาแล้วแม่นบ่มีกุ้งมีหยังมีหยังมีหยังจังซี่มีผักมีหยังเฮากะ
มีหยังจะรู้ไหมเจ้าก็บอกไปสิ
มีอีหยังเฮากะใส่ไป
มีหยังถามหรืออะไรเจ้าถามหรืออะไรมีหยังก็มีกุ้งมีปลาหมึก
นี่แหละมีอีหยังนี่เบิ่งเอา นี่แหละมีอีหยังนี่เบิ่งเอามีกุ้งมีปลาหมึกมีหมูยอมีหมูสับ
มีแฟนหยัง เคินเคินน้อง
บอ
เบาเคิน
น้องบ่าวอะไรน้องสาว
น้อง
พี่บ่าว
พี่บ่าวเคิน
วิธีเฮ็ดนี่
ก็มีน้ำจิ้ม
อันนี้น้ำยำ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มแต่อร่อย
น้ำยำ
น้ำยำ
นี่หน้าตาขวดมันเป็นจังสี
ขอโทษ
หน้าตาขวดมันเป็นจังสีเด้อ
ขอโทษขอโทษ
นี่หน้าตาขวด
นี่อันนี้น้ำยำน้ำยำเนี่ยพี่บอกอร่อยอร่อยเลยอร่อยแรงเลยตัวนี้กินง่ายคือ
สีเทเหรอเด้
ฮะ
สีเทเหรอเด้
ไอ้เทแล้วเทรดเทรดนี่
นี่หั่นลงไปนี่เฮ็ดง่าย
โอ้โหเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดง่ายๆ
ๆสบายสบาย ซ้ำนี้เป็นอันเรียบร้อยค่ะ
โอ้ easy
แม่น easy หลาย
เดี๋ยวแกะให้
แล้วก็วิธีกินถ้าแบบว่ายักติดแก่มแน่นะคะกับไซตะเก็บนี่
นี่ภาษาอะไรนะแป๊บนึง
ภาษาผู้ไทย
พูดไทยคือ
ภาษาถิ่น
อะไรถ้ามีอะไรบ้างนะ
ผู้ไทย
กับอะไรที่พูดได้
อีสาน
เอาอีสานอ่ะอีสานมา
จุดๆๆๆๆพี่น้องอันนี้ปลาหมึกเด้อ
กันยังไง
มันบ่คือกันมันบ่คือกัน
มันบอกคือกัน
แม่
อายจะมาเฮ็ดให้พวกเจ้าดูก็คือ
เฮ็ดให้ซุมเจ้าเบิ้ง
เฮ็ดให้พวกเจ้าเบิ้งพวกเจ้าทางบ้านเบิ้งดูเนี่ยอันนี้เป็นน้ำ
น้ำยำ
น้ำยำ
เป็นน้ำยำ
น้ำยำก็คือทำอาหารง่ายขึ้น
เฮ็ดกับข้าวง่ายขึ้น
เฮ็ดกับข้าวอร่อยร่อยแรง
แซ่บ
แซ่บพี่เบาพี่เบา
จักสิเว้าภาษาหยังเนาะบัดนี้จักสิใต้จักอีสานจักผู้ไทยบัดนี้
พี่เบาแนะนำหน่อย